ย่าง
นี่หม่อนมาเก็บผัก หม่อนมาเก็บผัก เอฟ ซี พอตอนะคะส่งกำลังใจให้คุณลุงคุณป้าเด้อเดี๋ยวเข้าไปดู หม่อนมาแอวสวนบ้านสวน เดี๋ยวก็ตัดอะเดี๋ยวเขาก็ตัดอะ อัน ขับรถมันถ้าจะเลี้ยวลูกเพิ่นซื้อรถตัดเป็น รถขับอีน่ะ นุ่นนอมโป่งเตี่ย มันก็จะใจปุ้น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 ไฟไหม้อ่ะ เออเผาไว้ไฟไหม้แสดงว่ามีคนมาเก็บอยู่นี่นะมีคนอื่นมาฮักก็หา เออก็ว่ามันได้มโหเอ้าอันนั้นก็มีเดี๋ยวเอาไปแกงให้ลูกโอ้มได้มีดมาฮักเอาฮักเอา อืมฮักเอาอูแต่ฮักมันได้น้อยเนาะ อืมฮักเอาแม่ ฮักเอา อันนี้อันนี้เอาไปแกงแต่อันนั้นมันมีหอยคนฮักเออมันฮักคนเดียวบนนี่ล้อมเจแมนตามมัน <laughs> มันยาวล่ำขึ้นมา โอ้ยาวขึ้นมาหมดอะแม่ เอามึงพอเนาะมันได้มาพอหลายวันแล้วไง แกงหวานแกงหอมเนาะเนาะนอนเนี่ยเนาะแม่เนาะ นอบงกายอะ วันนั้นเอาบ้านตี้มาอย่า น้องไปบ้านตี้เตี้ยวฮือ นี่แม่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ได้จะลายแม่เฮ้ย เดี๋ยวไปแกงนอแกงว่านั่นก็เขากินเจนว่าลูกกินแล้วอะ ทำได้มา น้องแกงแล้วน้องก็แกงใส่ตู้ไว้อีกอะ เอา เอาหนอเอาหนอ มาหมอนหนังห่ม ห่อน เจ้านี่หนอ โอ้ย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  ไกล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 หลานมาได้แล้วต้องอาบน้ำใหม่นี่ กำลังออกอยู่กับมีแม่ เอาไกลหลานมาได้ละกอดหลานมาได้ละ ฮะ เจ้า แก่งเนาะ มันไฟไหม้ไง เออออกหลายอันนะแม่ เจ้า เอาไปแกะ เจ้ากายอะไรคนกับกายนี่เดี๋ยวนี้ นอนมองกายคนกับกาย ได้กอดหลานนะต้องไปอาบน้ำเห็นไหม เจ้า ฮะ ไฟไหม้มันออก มันปอยาวอะ หน่อบงกายหน่อบงกายมันจะหอมเนาะแม่เนาะ เจ้า
พุ่นกองอย่าง
ฮะ พ่อของเฮานี่กะ นี่กี้ต้องหันอยู่ หันอยู่ไหนหูมันกำลังออก เอออันนี้ตายฮะอันนี้ตายเน่าตายทำดี เจ้ามันห้อนล่ำ นอมได้ยังทนเนาะ เมื่อกี้เห็นมิโนสั้น ฮะ เจ้านอห่วงออกเตี่ย เออนี่เหรอ
ว่างมองที่นี่
ปะเลอะพักละปุ่นก็มีอยู่
สามารถแล้วเนาะ
น้องเออไว้นี่เหรอ ว่าปุ่นก็ยังมีจะนักอยู่พักละแม่เก็บเสียง
อ๋ออะไรของเขา
โอ้ย
เขานอนนี่
โอ้ของกินเพิ่นซื้อมาเต็มตู้นั่นแน่สปาสเปดเอามานะ เมียมลาตัวก้าเมียมลาเนี่ยกินชอบเนี่ยกิน เมียมลาบอยอะ น้องไป ชอบทำกับข้าวปีไปก็ชอบกินฝีมือ หาเนี่ยกับข้าวล้ำลูกล่าเมียลูกล่า นี่แม่ได้จะนักฮะ
ไปนั่นไปนี่
แตงกา
ก็พูดเนาะ
เจ้าฮะ
อ่า
เก้าเดียวกะหั่นกะพอมันออกมันยาวเอออันนั้นยาวล่ำหันอยู่เนี่ยเนาะอยู่นี่หันอยู่เนาะ
หน้าหน้ากะ
เออหางใหญ่น่ะ ฮะ
แนวลำตัดเลย
เจ้าเจ้า
หน้าเดี๋ยวทุน
อืม
เขาปลูกบ้านใส่ดิน
อืม ไปเอามอนเข้าไปดูในหง ในบ้านหลังบ้านหลังต้นไม้แล้วยัง
ไปแล้ว ไปเลยนี่นะ
อ่าอ่าอ่า
นอนไป
นอนเล่นเลย
เล่น ปิกกันดีหอม
พี่ <laughs> กะที่หัวหอม
อืม
นี่จัดนัก
อยู่
ได้จัดนัก
นี่ไง
เจ้า นอสั้นนั่นนะ
ไกล
กายหมอนไปเนี้ยกายดูนักจัดนักอะได้เป็นแกงอะ
แกงแกงอ่ะ
อันแกงหั่นก็มีอะแกงยังไม่ได้กินกับเตือลูกเขาอะ
นี่เนาะ
นี่ก็ไว้แกงนั่นก็เดี๋ยวก่อนอัน แกงหั่นก็ยังกินกับเตือนะแม่เขาอะ
นี่อยู่
เจ้ามีน้องแกงไว้วันนั้นน้องว่าลูกกินกินวันนี้บอกแล้วแต่แต่ว่าแม่แกงนอไปฮื้อเนย
เขาเที่ยงอ่ะ
แกงออมเจนออมเจินมีหั่นหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะ ทีเนี้ยไว้วันนั้นมากินสักกำลังมาก็วันนี้ก็ว่าได้กำหัว
แต่ว่าแล้วน่ะ
ฮะ
แต่ว่า โวยมา
ละบอยมาแต่ว่าไอ้มาเอามากับเขากะไม่ได้มาถึงมดนั่นกะ ได้มา วันนี้มาหมดกะวันนี้วันศุกร์กะ อ๋อวันศุกร์จะมานอนเพ่กะสามวันกะ อืม
นี่หน้าป้มเหียนี่
เดี๋ยวไปหับลูกโรงเรียนอยู่กะ
ปลูกเอาหน่อหวาน
ฮะ
ดีเขาปลูกก่อนนะ
เจ้า
หวานเนาะ
อ่า เดี๋ยววันหน้าก็จะไปเสาะบ้านไรตี้แฮมจะขอมาปลูก ต้นบ้านไรตี้เป็นต้นใหญ่นะแม่ฮอ
อืม
อ่าบ้านไรนะ
เขาปลูกไว้
เจ้าเอามาปลูกไว้ข้างบ่อข้างนี่ปุ่นเนาะ
ข้างบน
อ่าข้าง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 
มันอยู่ดี
ข้างน้ำปุ่นเนาะ
มันอยู่ดี
เจ้าข้ามันโยดดีนั่นนะจะไปปลูกแล้วเขาก็อาศัยกินนอตัวเนาะ อาศัยกินนอตัวตัวกันนั่นนะ
อ๋อในที่เป็นสามที่สี่คน
เจ้าเฮาอมใจเฮาอันแกงนี่นอไม่เฮาล้ำ วันนั้นน้องแกงไว้ให้ลูกเขาก็นึกว่าเขากินแล้วเขายังไม่กินเตือนนี่ พี่ทำงานอยู่กรมหู ไปหาหลานโรงเรียนอยู่ค่ะ
เย็นน่ะเนาะ
เออลมเนาะไหมเนาะ
อืม
เออเย็นดีเนาะ <laughs> เย็นโซๆในซ้ำเย็นเลยในบ้านซ้ำเย็นกะ
ใน ทะเบียน อืม
<laughs> กว้างขนาดเป็นงานสองงานก็ฮะ
กวงของห้องต้ม
ฮะอืม